สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับสวัสสวัสดีในวันสงกรานต์นะครับเนอะครับช่อง FC ผมมีคลิปลงเลยนะครับฮะวันนี้ได้มาแม่จันนะครับยายจวน ว่าจะเนี่ยกินนะของ ปีใหม่แน่ยายเนาะ
ของเหนือของเหนือเหนือ
ครับอาหารตั้งเหนือเขานะครับ อ่าอันนี้เป็น
มักแกงฮังเลไว้ละ
นี่มักไว้เนาะยังไม่ได้แกงเตือ
ยังไม่แกงมักไว้นะ
ครับ โอ้เครื่องนี่เคยทำไม่เตือเลยนะครับก็มีอย่างก็ยาย
มีหอมแดงหอมขาว แล้วก็คำอย่างก็ขิง ก็มีมะเขือส้ม มะเขือเทศนั่นนะ
ครับ
แล้วก็มีซีอิ๊วขาว
ครับ
น้ำมันหอย แล้วก็ ใส่มะขามเปียก
อ่าใส่ถั่วลิสงแล้วก็ยายใส่
ใส่มะขามเออใส่บะโทโทโทดินเนี่ยโทดินเดี๋ยวคั่วแล้วนะเนี่ยแบบเนี้ย
อ๋อถั่วดินคั่วแล้วนะครับถั่วลิสง
ถั่วลิสงถั่วดิน
คั่วแล้วแบบนี้นะครับ อ๋อใส่ไปตุย
เราต้องใส่มาก
นี่เขาอย่างเงี้ยแกงฮังเลมาได้ยาย
อ่าอันนี้แกงฮังเล
ครับ อืม
นี่มักไว้แล้วนะได้ไปสามชั่วโมงมานี่แล้วนะสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงนะ
อ๋อมักสามชั่วโมง
เออต้องมักไว้สามชั่วโมงขึ้นไปวุ้นนะ
แกงฮังเลแล้วยายไอ้จวนอย่างเงี้ยอย่างเหรอ
ต้องเอามากลน
อ่าไม่ใช่อันจะมาอย่างก็โหมกำกันติกะ
อืมอันนี้แกงฮังเลถ้าเราจะเอาไปโฮะเออถ้าเอาไปโฮะก็โฮะได้เหมือนกัน
อ๋อสูตรแกงฮังเล
อันเนี้ยแกงฮังเลเราไปโฮะอันเนี้ยแกงโฮะ
โอ้เสียดายไม่ได้ขั้นตอนแรกเนาะยายเนาะ
มาเพาะแกงโฮะ จ้ะ
อ่าแต่กำเป็นอย่างเอามามาผสมกันอีเลยเนาะ
อืมมาผสมกันนี่
ใจหมูสามจั่น
เจหมูสามจั่น
ครับ อ่านี่นะครับ
มีจีนตรงนี้มีจีนที่ตรงนี้
อ่าอ่า ครับ
สามจั่นพ่องจีนพ่องนี่จ้ะ
อ๋อนี่สูตรทำแกงฮังเลนะครับเนอะ
อืมแกงฮังแกงฮังเลจะมีหอมเนี่ยหอมแดงเนี่ย
หอมแดงเขาบ่ต้องตุ๊บเนาะ
อืมบะตุ๊บเนี่ย
เอาใส่เป็นเม็ดๆเลยนะครับ
แกะมาเขาก็ผ่าเป็นเม็ดๆเดี๋ยวเขาไปเคี่ยวแล้วมันถึงจะอันนี้มาหมดอ่ะ
อืมหอมแดงหอม
มันถึงจะเละหมดหอมแดงหอมขาวนี่นะหอมขาวก็แกะอืม
หอมแดงหอมขาวหรือกระเทียมนี่แกะเป็นเม็ดเลย
อืมแกะเป็นเม็ด
อ้าวลองดูวิธีการยายจวนเจ้าคั่วนะครับ เอามาเคี่ยวหน่อยยายเนาะ อ๋อนี่เต้ เป่าไฟเลยนะครับ เคี่ยวเคี่ยวเหมือนกับยายประมาณแต่ไหน
บนกะ
เคี่ยวไปเรื่อยๆอ่ะ
อืมเคี่ยวไปเลยๆเดี๋ยวมันหอมเขาก็เอาน้ำเขาใส่จ้อวันนี้ให้มันเปื่อยจ้ะ จุนเนี่ยของเอี้ยมันจะเละหมดอ่ะนี่นี่นะ
อ๋อ ครับอ๋อแต่ทำให้มันเละหมดเลยเนาะ
อืมแต่ทำให้มันเปื่อยหมดมันเละหมดอ่ะ
อืม อ้าวโอเค
ถ้า ปันเครื่องมันบะนักกว่าบะล้ำนะฮังเลนี่นะ
เราต้องใส่พวก กระเทียมพวกหอมแดงอย่างนักๆหน่อยยายขิงนี่เนาะ
อืมอืมขิงขิงซอย
ขิงซอย อ๋อครับถั่วลิสง ที่คั่วแล้วนะครับ
เนี่ยมันจ่อไฟเอี้ย
อ๋อนี่ก้นไปเลยยายเนาะ
คนไปเลยๆมันหอมแล้วก็ เดี๋ยวเราก็เอาน้ำเขาใส่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเนาะ อ้าวครับเดี๋ยวจะชวนคนคั่วไปเลยนี่เป็น
กำลัง
เมนูช่วงสงกรานต์นี่นะครับแกงฮังเล
อ่าสงกรานต์ตั้งเหนือเปิ้นจะแกงฮังเลเปิ้นไปวัด
ครับ เอาไปวัดนะครับอ่า นะครับหวังว่าประเดี๋ยวนี้ FC คงจะตีกลับบ้านนะครับต่างจังหวัดคงจะถึงบ้านกันหมดแล้วนะครับด้วยความปลอดภัยเนาะนะครับอืม อันนี้ก็เลยมาเอวหา ยายจวนนะครับตาอินนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ยายจวนเคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนครับ เดี๋ยวจะมาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ
ของหวาน
อืมเคี่ยวไปเรื่อยๆยายเนาะ
อืมเคี่ยวไปเรื่อยๆ
ครับคั่วไปเรื่อยๆเลย
ใส่ คือสีสันแล้วเนาะ
<laughs> สีเริ่มออกแล้ว
ทำทำจางหวานเขาก็เดี๋ยวเขาใส่น้ำตาลให้หน่อย
อ๋อต้องมีน้ำตาลนะตาลน้ำหอมดอง
เออก็ใส่น้ำตาลน้ำหอมดอง
อืม
ขิงหอมแดงหอมขาวเนี่ยกันเนาะ
อันนี้จะคั่วเจอแล้ว อันนี้มันบัดบัดแล้วก่ะ
ยัง
หอมหอมแดงหอมหอมแดงหอมขาวเนี่ย
แล้วกะเดี๋ยวก็แล้วกะเดี๋ยวจะ
แต่
มันเปื่อยหมดอ่ะ
อืม กาดหลังบ้านนะครับโอ้ยควันขนาดนั้นพอเลยครับ
เอาจะ
ผ่อนอย่างนั้นหน้าหนาวนี่นะมอกไม่เจ้า สองหัวสาวทอดไก่
พอบอมหันดอย
อืมแซ่บหูแซ่บตาหมดนะครับ
เปิดน้ำไหล
ไก่ทอดน้ำปลา
ต้องให้ไทยหน้าหนึ่ง
นะครับ เมนู อันเนาะ เอาเหมาะขนาด โอ้โห ปีกไก่นะครับเหมาะ กับยาฆ่าเชื้อ กินจีนไก่ละ <laughs> อืมนี่เริ่มแห้งไงยาย
อืมแห้งว่าเป็นน้ำสีเองนะ
ครับ นี่รออ่ะถ้าจิ้นเปื่อยกับซุปแล้วมันก็
อืมค่ะมันเป็นจีนหมูมันหมูสองตัวเนาะหมูหลายตัวเนาะเขาไปซื้อเปิ้นน่ะเนาะ
ครับ
เนี่ยอันนี้ขึ้นเปื่อยแล้วนะนี่ นี่สักอันก็เปื่อยอ่ะ
อืมอันนั้นเคี่ยวให้มันเปื่อยพร้อมๆกันเนาะ
เนี่ยนี่เปื่อยแล้วนะเนี่ย
อ่าน้ำมันแห้งก็ต้องเติมน้ำก็ยาย
เนี่ยเนี่ย
ก็ว่ามันต้องเติม
นี่จะเติมนะถ้ามันเปื่อยถ้าจีนเปื่อยเขาเติมก็ได้แล้วนะ
ครับ
นี่จีนมันมันสักอันก็เปื่อยอันก็เปื่อยเด้อ
ครับ อื
เอามือจี้ลิ้นเขาเนาะ
ม อืม
หอม
หอมขนาด
อืมเขาลดเขาซาบแล้วนะ
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวเขาเติมน้ำไปก็เขาก็หือจ้อเอาจุนแห้งเนี่ยนะ
เนาะเติมน้ำหอมต้องก้นไหมครับรอบ
เอาจุนก้นแห้งเนี่ยนะ อืมไม่ใช่ว่าหือมีน้ำอย่างเปิ้นขายนะ
ครับ
ถ้าเปิ้นเอาไปขายเปิ้นเอาจุนมีมีน้ำลงลงตังเปิ้นถึงจะได้กำไรเนาะถ้าอย่างอี้เปิ้นมีแหละกำไรเปิ้นอ่ะ
อืม
นี่เขาเยะกินเขาต้องเยะหม้ออย่างอี้อ่ะ
ครับ อืม วันนี้จวนนี่ฝนตกนะครับเนอะหลังเดียวนะ <laughs> หลังอื่นฝนตก <laughs> มันฮ้อนนะครับเปิดสปริงเวย์เปิดอันนี้ข้างบนบนนะครับอืม น้ำมันไหลเนาะ นี่เป็นน้ำประปาภูเขานะครับ เก็บใส่แท่งไว้ อืม
นะ
อืมนี่แห้งน้อยหน่อยกะ
อืมเดี๋ยวเราจะใส่น้ำใส่น้ำแล้วก็มันน้ำมันแห้งอย่างเงี้ยถึงจะพอ
ครับ
ถึงจะเอาได้ แต่เป็นน้ำลงรังนะมันล้ำ
อืมนี่เขายังเติมเติมมันก็
โอเค เติมเดี๋ยวจะเติมละ
อ๋อ เดี๋ยวจะดูว่ายายจวนเติมขนาดไหนนะครับ โอ้ขนาดนี้เลยไงยาย
อืมเดี๋ยวก็จ่อมันแห้งแห้งเอาจุนเอี้ยนะ
อ๋อ
เอาจุนน้ำมันแห้งเอาจุนอย่างแต่แต่เจ้านั่นนะ
ครับ ครับ
แต่เจ้านี่น้ำนี่อยากจะที่เรามาตั้งใหม่
นี่เขาเพื่อว่าจะเขาจิ้นหมูนะมันซุปคั่วกันหมดเนาะยายเนาะมันมันเปื่อยๆเนาะ
อืมอ่าอ่า อืมมันเปื่อยๆเหมือนกันหมด
เอาละครับเดี๋ยวมาโผล่ยายจวนตำมันนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนนะครับคนไปเรื่อยๆครับ
แกงฮังเลนี่
เมนูสงกรานต์นะครับเนอะนี่
แกงฮังเลนี่มันต้อง
โอ้ครับนี่ยายจวนคนจนได้ตีแหละแห้งเลยเนาะอืมมีกระด้างคุกคิกอย่างเงี้ย
อืม
นะครับ อืมหอมหอมแกงฮังเล
มีความใหม่ความใหม่มาค้างหน่อย
อ่าเพราะว่า ถ้า อย่างหนังที่เขาเผามากะ
ใช่หรอมันติดหมอค้างเนี่ยติดกุ่นหมอค้างอะค่ะเขาคนเขานั่นคนมันอะ
อืม
ของนี่มันจะละได้นะเนี่ยต้องคนตลอดเนี่ยเนี่ย
ครับ
แกงฮังเลนี่มันได้ไปไหนอะ
อืม
ถ้าอย่างก็เปิ้นเอาขายเนี่ยเปิ้นทั้งต้มไว้อย่างก็เปิ้นแกงอ่อมจีนเนี่ยเนาะ
ครับ
แล้วมันมาหอมมันมาล้ำ มันจะหอมเครื่องแล้วอันนี้หอมหอมหอม
อืม นี่นะครับแกงฮังเล สูตรของยายจวน นี่อันนี้ซุปแล้วมันก็ยายนี่คือหมายความว่าเปื่อยหมดมันก็
สุกละ อืมเปื่อยหมดอ่ะอันนี้นะเดี๋ยวเราไปจิ้มพอตอนนี้นะ
ครับ
เปื่อยหมดอ่ะ
อ้าวนะครับเดี๋ยวจะไปจิ้มพอนะครับเน้อครับ
อืม
สูตรแกงฮังเลนะครับ
เห็นไหมก็ใส่หมวกแกง
เอาไปทำบุญเนาะ ครับ
จ้าง
นะแล้วครับแกงฮังเลนะครับช่วงสงกรานต์นี้นะครับ <laughs> จะให้ลูกเบาตัวน้อย เป็นมือกล้องนะ ครับเดี๋ยวจะมาจิ้มกันนะครับเน้อสูตร
ครับ ข้าวเหนียว
แกงฮังเลของยายจวน
เอามากิน
ครับ
ขยาย
ถึงกับข้าวเหนียว เนาะ เปิ้งครับช่วงปีใหม่นี้นะครับ สะสมไขมันไข่ก้อน ก้อนเปื้อวางเอาเลยไปมักกันอยู่นี่นะ นะครับ อืม เข้าปากกันมันล้วนๆ อืม
แกงฮังเลมันกับล้ำเนาะ
อืมไม่มีมันเนาะจวนว่า
จะจิ้ม
หอมมากนะครับ
มีจะจิ้มมดกับมัน
อืม อืม อร่อย ล้ำนะแต่อืม อันนี้มันต้องมีพริกแกงฮังเลแน่นอน ครับ
เครื่องมันเนี่ย เครื่องมันจะเป็นผง เป็นผงนะ
เดี๋ยวจะหน้าเอาพริกเต็มๆเนาะ
อืม
ไอ้ยวนแนะนำเนาะ นี่มันตันไอ้จวนบอกคั่วเป็นมักไว้แล้วนะครับ
มักไว้แล้ว มันต้องมักไว้ถึงอย่างน้อยก็สามชั่วโมงละ
นั่นกระลำ อืม
นี่มักไว้
ครับว่าฝาก บอก FC นะครับเออประชาสัมพันธ์หน่อยว่า ใครได้อยากร่วมสนุกในคลิปนะครับ คือส่งคลิป มาคือ สี่ชีวิตคนบ้านนอกนะครับเนอะ นี่ถ่ายแบบไลฟ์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 ขวางแบบนี้นะครับนี่ถ่ายคลิป อ่าแบบว่า คนเดียวเป็นเป็นครอบครัวหรือว่าเป็นกลุ่มก็ได้ ถ่ายกันว่าอู้กันว่าแพ้ก่อนแล้วก็ ต่อคือว่า FC บ้านท่านบ้านนี้จังหวัดนะครับแล้วส่งมาทางเฟซทางไลน์กันเลยนะครับเขาจะได้ร่วมสนุก เพื่อเอาปิดปิดหลังคลิปนะครับ โอเคครับสร้างสัมพันธ์นี้ครับอ่าครับผมสุดยอด อ่ะโอเคครับลูกอืม
จะแกงโหไว้หน่อย
ครับนี่ก็ขอบคุณยายจวนนะครับ <laughs> เนอนะครับเดี๋ยวเขาจะเอาคลิปเต็มๆนะครับอ่าเดี๋ยวถ้าปิดตอนปิดคลิปนะครับอันนี้ไอ้ไอ้ปุ๋ยนะครับสุวรรณภูมิผมจะปิดฮื้ออ่าผมส่งคลิปมาฮื้อส่ง อ่าคลิปมานะครับเขาจะเอาไว้ปิดท้ายอ่าถ้า FC ท่านใดอยากจะมีส่วนร่วมในการที่ว่าอ่าปิดคลิปฮื้อกับชีวิตคนนอกกับทีมงานก็ส่งมาได้นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคงจะมีหลายๆเมนูช่วงสงกรานต์นี้นะครับ อ่าไว้ได้เยี่ยมนะครับสวัสดีครับผม
เพ่ก่อน FC ของยางไรครับผม